สิ่งที่เหมือนกันของแผนหลัก แผนผสมหุ้นทวี แผนสมดุลตามอายุ ก็คือมีการลงทุนในหุ้นนะคะ ทั้งหุ้นไทยกับหุ้นต่างประเทศเลย แต่สัดส่วนที่ไปลงทุนในหุ้นเนี่ยจะไม่เท่ากัน ถ้าแผนหลักจะลงทุนในหุ้นน้อยที่สุดก็คือ 18-20% แผนผสมหุ้นทวี จะมีการลงทุนในหุ้นทั้งไทยต่างประเทศเนี่ยรวมกัน 35% ส่วนแผนสมดุลตามอายุก็มีการลงทุนในหุ้นทั้งไทยกับต่างประเทศเหมือนกัน ในสัดส่วนที่ต่างกันไปตามอายุของสมาชิก สั้นๆ ง่ายๆเลยก็คือ ถ้าอายุไม่เกิน 45 ปีเนี่ยจะมีสัดส่วนในหุ้นเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ 65 เท่ากันหมดเลย เมื่อมีหุ้นต่างกัน หมายความว่าความเสี่ยงมันก็จะต่างกัน เวลาจะดูความเสี่ยงให้ดูตัวตราสารทุนหรือตัวหุ้นเป็นหลัก